วันนี้บอมขอมารีวิว Chainsaw Man Reze Arc หน่อยละกันนะครับ ผมบอมจังนะฮะ คือไม่ไหวแล้วมันเก็บไว้ไม่ไหวจริงๆ คือมันยังติดค้างอยู่ในใจนะครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยอ่าน Chainsaw Man นะครับ หรือว่ากำลังเข้ามาในจักรวาลของอาจารย์ฟูจิโมโตะกันนะฮะ แนะนำอย่าอวยตัวละครที่ตัวเองชอบกันเยอะนะครับ ผมจะไม่บอกนะครับว่ามันคืออะไรนะให้ตามหาอ่านกันเอาเอง เดี๋ยวตับ level up เป็นสีทอง คนที่รู้ก็ ขอรีวิวแบบสั้นๆนะครับ ว่าเรื่อง Chainsaw Man The Movie ภาคนี้นะครับทำได้ถึงสุดๆนะครับ สุดยอดมากๆฉากนะครับ การใส่เพลงประกอบและพากย์ไทยคือดี อันนี้อาจจะมี spoil นิดหน่อยนะครับ ไอท่อนที่ใส่เพลงนี้ขึ้นมาครับ โอ้มันเข้ามาก มันเข้ากับในบริบทที่กำลังในสถานการณ์นั้นมากครับ ไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนผมหรือเปล่าผมว่ามันเข้ามากเลยนะที่เขาใส่เพลงนี้ขึ้นมาโคตรอินอ่ะสำหรับใครที่เป็นคนที่ชอบเพลงนี้อยู่แล้วนะฮะบอกเลยว่าต้องยิ้มกันบ้างแหละในโลกนะครับ แน่นอนว่าน้องเลเซ่น่ารักมากๆ น่ารักมากๆ บทเด่นมากๆ มันก็ต้องเด่นดิว่าเป็นภาคของน้องเนาะ ผมแนะนำอยากให้ไปเปิดประสบการณ์มากๆนะครับ ลองไปดูแล้วคุณอาจจะติดเรื่อง Chainsaw Man เอาไว้ในใจของคุณก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวจะไปดูอีกครั้งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวหาเวลาก่อนนะครับ มารีวิวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวความรู้สึกมันหายไง และอีกฉากหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆนะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริงๆ เดนจิ ฉันก็ไม่เคยไปโรงเรียนเหมือนกันนะ ช็อกจริงๆ ถึงจะอ่านมาแล้ว